สวัสดีจ้าพี่น้องเพื่อนๆ ทุกท่าน มาพบกับบรรยากาศเช้ามื้อนี้เนาะค่ะ สดชื่นสดชื่นตอนเช้า ตะวันกำลังสิขึ้นพี่น้อง นี่ก็คือภาพบรรยากาศเนาะ ข้าวก็เหลืองแล้วเนาะค่ะ มานี่ก็คือพ่อบ้าน เพิ่นกำลังลงกะหล่ำปี หรือว่าปลูกกะหล่ำปีเนาะ นี่ค่ะ เฮ็ดเป็นแถวไป ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะพี่น้อง แล้วก็ปลอดสารพร้อม เฮาเฮ็ดกินเองในครัวเรือนเนาะ เหลือกินเฮากะฝากพี่ต้อนน้อง <laughs> นี่ค่ะ กำลังลง บ่คันงามเนาะค่ะ ลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ายังมีที่ว่าง บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนา ลงมานี่ก็คือ ผักกะแยงนาก็มีเนาะค่ะ อยู่ในนี้ มีเบิด บรรยากาศสดชื่นตอนเช้าๆ มื้อนี้ฝนบ่ตกรินพี่น้อง ก็เลยได้ภาพบรรยากาศสดชื่นจักหน่อยมาฝากพี่ต้อนน้องเฮาเนาะค่ะ ลงมานี่ก็คือข้าวพันธุ์พี่น้อง ดำเอา สิคัดพันธุ์เอาเป็นข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียว โอ้ย ออนซอนเนาะค่ะ ตะวันกำลังขึ้น ตอนเช้าที่บ้านเรา นี่ก็คือผักหอม บ้านเฮาเอิ้นหอมบั่ว ที่เห็นอยู่ข้างๆ นี่ ก็คือผักกาดเนาะพี่น้อง ผักกาดซอย นี่ค่ะ กำลังขึ้น มื้อเอามาให้พี่น้องเบิ่งนี่ ฮ้องกะปลูกเนาะค่ะ มื้อนี้ขึ้นแล้ว ชมสวนติ ยังบ่คันงามดอกเนาะ คือกันค่ะ มานี่ก็คือกะหล่ำ นี่กำลังขึ้นงาม กะหล่ำปี กะหล่ำหัว บรรยากาศตอนเช้าๆ ผักกาดคือกันนะคะ กำลังขึ้น กินกับป่นนี่เข้ากันเป็นตาหน่าย ผักกาดซอยเพิ่นว่าหินๆ จักหน่อยติ <laughs> เข้ากันคักกับลาบจั่งซี้ กับก้อยปลา กล้วย ก็บ่ทันงามปานใดพี่น้อง เพิ่นถืกฝนอยู่ช่วงหว่างหั้นนี่ ฝนลงเม็ดมาแช่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันปานใด นี่แหละค่ะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่น ขอบคุณค่ะ